สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เมย์จะพาเพื่อนๆไปล่องทะเลที่เกาะ Sandsøya กับเกาะ Brekøy นะคะ แต่สถานที่แรกตรงนี้ก็เป็นเกาะ Sandsøya ตรงที่เมย์ถ่ายอยู่นี่คือท่าจอดเรือเล็กๆนะคะของเกาะ Sandsøya ที่ประเทศนอร์เวย์ทางภาคเหนือนะคะ จะเห็นว่าบรรยากาศคือดีมากๆเลยนะคะตอนที่ยืนถ่ายอยู่เนี่ยประมาณเก้าโมงเช้าเกือบสิบโมงนะ คือรอให้หมอกมันหมดก่อนนะคะ ถึงจะออกเรือได้ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อยากจะเก็บมาฝากนะคะ วันนี้คลิปยาวหน่อยนะดูกันให้จบ อยากให้เห็นความสวยงามของทะเลที่ประเทศนอร์เวย์จริงๆค่ะ เก็บมาทุกมุมเลยนะ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นทุกมุมจริงๆเป็นท่าจอดเรือเล็กๆนะคะ สังเกตเห็นไหมว่าหมอกยังหนาอยู่เลยนะคะ ตอนที่เมย์ยืนถ่าย แต่ว่าเป็นธรรมชาติที่สวยงามจริงๆค่ะ คือมันสวยจริงๆนะ มันสวยจนแบบเมย์ต้องหยุดถ่ายค่ะ มันเป็นหมอกนะคะทุกคน มันไม่ใช่ควันไฟอะไรนะ มันคือหมอกนะคะ แล้วพอออกเรือมาให้มาได้หน่อยนึงอันนี้เป็นทะเล Sandsøya นะคะ กำลังจะออกกลางทะเลแล้ว ดูน้ำทะเลคือสวยมากๆเลยนะคะ จุดตรงนั้นเป็นสะพานข้ามมาที่เกาะ Sandsøya นะคะ มองไกลๆคือดีมากๆเลย แล้วก็อากาศเมื่อวานนี้ก็คือ สิบห้า องศาถึง สิบแปด องศานะคะ ก็คือร้อนนะคะ ตอนออกทะเลไปคือเริ่มมีแดดแล้ว แล้วก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าน้ำทะเลสวยมากค่ะทุกคน เป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะคะ แต่ก็ยังมีหมอกอยู่นะ เมื่อวานเมย์ใช้เวลาอยู่กับทะเลตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะ ยันเกือบสองทุ่มนะคะทุกคน อยากจะเก็บบรรยากาศสวยๆ มาให้เพื่อนๆดูทุกมุมเลย แต่จุดแรกก็คือเกาะ Sandsøya ก่อนนะคะ มันเป็นอะไรที่งดงามจริงๆเลยนะคะ พอผ่านมาถึงจุดตรงนี้ก็คือตอม่อนะคะ ก่อนที่จะมุดข้ามสะพานนะ ก็จะเห็นฝูงนกนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคน คือมันสวยจริงๆ มันเป็นธรรมชาติจริงๆนะคะ เมย์คิดว่าน่าจะเป็นนกน้ำนะคะ ทุกคน ใครที่มีโอกาสได้มาทางภาคเหนือของประเทศนอร์เวย์ เมย์อยากให้แวะมาที่เกาะ Sandsøya นะคะ เป็นสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งที่คือดีมากๆ ฟินมากๆ แล้วก็เงียบมากเลยนะคะ ช่วงตรงนี้คือออกมากลางทะเลแล้วนะทุกคนก็เกือบ เกือบจะเลยเกาะ Sandsøya มาแล้วนะคะ ก็ยังเป็นบรรยากาศทะเล มองไกลๆเห็นไหมคะ คือสวยมากเมมุดมาใต้สะพานแล้วนะ แต่ยังเก็บบรรยากาศอยู่เหมือนเดิมค่ะ คือมันหยุดถ่ายไม่ได้จริงๆนะคะ มองไปภูเขาฝั่งนู้น มันสวยจริงๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้ คือมันสบายใจ มันสดชื่น เป็นวันพักผ่อนที่แสนพิเศษจริงๆเลยค่ะ เมื่อวาน พอมาถึงจุดนี้ก็คือยังสวยอยู่นะคะ เริ่มจะเห็นภูเขาเกาะเล็กเกาะน้อยแล้วนะคะ เพราะว่ากำลังจะไปอีกจุดหนึ่งแล้ว แต่นี่คือจุดแรกนะคะ ที่ให้เพื่อนๆเห็นก่อน แล้วให้ดูบรรยากาศ ภูเขาหินตรงนี้คือสวยมากๆเลยนะคะ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆฟินไปด้วยกัน อันนี้เป็น อี พี แรกนะคะ อี พี ถัดไปขอวันถัดไปนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นจุดแรกก่อน อันนี้เป็นทะเลของเกาะ Sandsøya นะคะ เก็บความงดงามมาฝากเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ